อยากจะฟังคำพูดดีๆแต่เราเนี่ย ประเทศชาติประชาชนเป็นที่หวัง ผมจะคิดว่าประการที่หนึ่งเนี่ย ที่มาของพรบนอกระบบเนี่ย ผมคิดว่าไม่ได้ศึกษาอย่างลุ่มลึกอย่างชัดเจน ผมค่อยขยายความทีหลังแล้วกัน ดังนั้น การปฏิรูปเราจะปฏิรูปอย่างไรเนี่ยมหาลัยต้องส่งเสียงให้หนักแน่น ไม่ใช่ปล่อยให้ท่านอธิการบดีท่านรองอธิการบดีท่านคณบดีทำอย่างโดดเดี่ยว ทั้งสถาบันบุคลากรเนี่ย ไม่ใช่ธุระไม่ใช่ต้องยืนขึ้นมาแล้วพูด ต้องกล้าที่จะพูดนะครับ ผมคิดว่าตัวนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลย
ถ้าท่านครับแล้ว
ดังนั้นที่ท่านบอกว่าคล่องตัวท่านบอกอะไรเนี่ยผมว่ามันเป็นปัญหาปลายเหตุผมคิดว่าประเด็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะเป็นเรื่องเทคนิคเหมือน multiple choice เราจะตอบ A หรือจะ B หรือจะ C เรื่องนี้มันเป็นประเด็นของไม่ใช่ ปรนัยมันอัตนัยด้วย
ครับท่านครับแล้ว
นะผมขออนุญาตเปิดประเด็นตรงนี้แค่นี้นะครับ
อีกสักนิดครับท่านเมื่อกี้ท่านพูดถึงว่ามหาวิทยาลัยต้องเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมขอถามท่านสักนิดหนึ่งว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมีลู่ทางเดียวเหรอครับที่เราจะต้องออกนอกระบบ หรือว่ามีอย่างอื่นที่ท่านพอจะเสนอแนะได้ว่ามหาวิทยาลัยที่ปัจจุบันมหาวิทยาลัยไทยเราเนี่ยเราต้องเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราควรจะมีช้อยทางเลือกมากกว่าหนึ่งหรือเปล่าครับท่าน
ผมย้ำครับต้องปฏิรูป แต่คำนี้มันเฝือแล้วปฏิรูปนี่ เพราะมันทำไม่ได้ปฏิรูปคือการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง มันเป็น structural problem มันเป็นปัญหาโครงสร้าง โครงสร้างการบริหาร โครงสร้างองค์ความรู้โครงสร้างงบประมาณ พูดง่ายๆก็คือหลักพุทธธรรมเนี่ยก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เรามักจะพูดที่ปลายเหตุเราต้องพูดต้นเหตุ ดังนั้นเราจะใช้คำว่ารื้อปรับ แปลง หรือสร้างมหาลัยใหม่เนี่ยแล้วเราจะเรียกปฏิรูป นั้นผมว่า ตัวแรกเนี่ยเราสำรวจความคิดก่อน จากนั้นที่สองนะครับต้องจัดแจง แต่ถ้าจัดแจงแล้วหนึ่งความคิดสองงบประมาณ สามรัฐ สี่สังคม พูดอย่างพลวัตก็คือไม่ใช่พูดณวันนี้และอดีต พูดอนาคต หนึ่งรัฐเขาเข้าใจจริงหรือเปล่ารัฐคือรัฐบาลซึ่งเป็นส่วนย่อยของรัฐ ภาคราชการเข้าใจกฎหมายระเบียบ ซึ่งผมคิดว่าตัวนี้เราสามารถที่จะกระทุ้งได้ เราอยู่นิ่งไม่ได้คำถามก็คือผู้บริหารมหาลัยเนี่ย ต้องตามรัฐตามพรรคการเมืองหรือว่าท่านจะต้องนำทางปัญญา